สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆก็คลิปนี้มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นในลาวกาชาดดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมเนาะผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกคลิปนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับผม ก็ของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆเนาะหลังจาก ในสามลาว ก็ถือว่าเดินดีพอพอมาดึกๆนะครับลาวกาชาดก็หลุดดาวโจนส์ก็หลุดนะครับยังดีที่ในรอบ ตีสามเนาะนะครับดาวโจนส์ปกตินั้นมาสายรูดนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ แนวทางสลับกันนะครับพี่ๆลาวกาชาดเนี่ยผมให้หกกับสองนะครับผลที่ออกหนึ่ง สี่ สาม แปด ห้านะครับพี่ๆหก สองเนี่ยเขามาอยู่ดาวโจนส์นะครับ ก็หลุดไปนะครับเนาะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง สี่ สองให้เราก็ไม่ได้นะครับเน้นสอง สี่ออกสี่ สามนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผมให้สี่กับศูนย์ไปนะครับผลที่ออกแปด หนึ่ง หนึ่ง หก สองนะครับพี่พี่ดู นะครับหก สองอยู่ฝั่งนี้เนาะสี่ สามอยู่ฝั่งนี้นะครับอย่างผมบอกสลับกันแนวทางนะครับ ก็ของเรานะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่พี่ หลักสองก็เน้นอยู่เนาะเน้นศูนย์ สอง สี่ สองก็ออกหก สองนะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติผมให้สี่กับห้าผลที่ออกหนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ศูนย์นะครับพี่พี่ นะครับก็ แต้มเดียวนะครับเน้นสี่ เจ็ดเขาออกห้า เจ็ดนะครับพี่พี่ นะครับอันนี้ก็ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หกนะครับออกห้า เจ็ด ก็ใครวิ่งรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้า เจ็ดนะครับดาวโจนส์ปกติ ก็พี่ๆสมาชิกนะครับที่ถามมาในคอมเมนต์เมื่อคืนนี้ ว่ามีตัวเปิดหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมลงให้แล้วดึกๆนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะลงตัวเปิดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะเข้าไปรับชมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้ผมอัดคลิปอัดคลิปตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับก็ตัวเปิดยัง ยังยังไม่ทราบนะครับพี่เนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครที่อาจจะชอบในตัวเปิดนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆวันนี้ลาวกาชาดผมให้ไปที่เลขสอง แล้วก็ เลขแปดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลขแปดนะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า แปด สาม แปด สี่ แปด สองนะครับสามตัวสอง แปด สี่นะครับผม แปดสี่ แปดสาม นะครับผมแล้วก็ สองสี่ นะครับ ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับผมได้ ศูนย์ แล้วก็ หก นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์แปด หกหนึ่ง หกศูนย์ หกแปด นะครับ หวังว่าแนวทางคงไม่สลับกันนะครับพี่ๆ แนวทางคงไม่สลับกันเหมือนเมื่อคืนนี้นะครับ สามตัว สามตัวให้ไปที่ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับ ดาวโจนส์ปกติผมให้ไปที่ หก แล้วก็ ห้า นะครับ สายรูดผมให้ไปที่ ห้า นะครับ ก็ ห้า ยังเดินดีนะครับ พี่ๆเดินมา สองสาม วันแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ห้าศูนย์ นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า นะครับ สามตัวผมให้ไปที่ หนึ่ง ห้า หก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้มาเด้งทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ